ปะทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริโตโตเตตุธรรมเมตุจักขุอุทปาทิยานังอุทปาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกติทังโลกนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาติปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวโกอุทปาทิตังโขปนิทังโขปนิโตนะโนโตเตตุธรรมเมตุจักขุอุทปาทิยานังอุทปานิยาปทายตเนวมนุสายอนุตตระโคเมภิกขเวอิเมสุจโตตุอริโยเตสมะคะเตสัพพะมะเตสัสมณพราหมณจะปนเนธาตนะอุทปาทิย นิปุนาภวติธรรมโวจะภะคะวันติภวติเตจะภะคะวตาธรรมจะเอตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาธรรมเนนวา เทวานันทาทังสุตวาจาตุมา
ครับในวันคล้ายวันสถาปนากองพันลาดตระเวน
ขอบคุณครับ และกล้องนี้นะครับ
นะครับหลัง นะครับหลังจากนี้ การ นะครับให้หัวหน้าหน่วยแสดงความยินดีนะครับที่ออกจากหน่วยด้วยเหตุที่ นะครับ ยศสูงขึ้น นะครับยศสูงขึ้นก็ต้องออกนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากนะครับในส่วนของกองพันตระเวนนะครับแล้วก็อยากให้แขกผู้เกียรติมาแล้วประทับใจ นะครับ เยอะไปนะครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะครับไปเรื่อยๆ
นมเอาไว้ข้างหลังไปดึงไปดึงยาวข้างหลังเลย
ปลาปิแก้บอก ปลาตะเพียนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไง ผูก ไอ้ยางเนี่ยผูกเงื่อนแบบ
รู้ก่อนเร็วสวัสดีครับ อ้าวไปเลยไปเลย หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่อยากจะปล่อยปลา
ปล่อยแล้วปล่อยเลยครับ
อยากจะปล่อย
ก้มลงลูกนั่งนั่งนั่งลงลูก
อะไรอะครับ
นั่งลงลูกนั่งลงครับ
ยาปลาอะไร
ปลาตะเพียนครับ อ่ะค่อยๆค่อยๆนะครับ เห็นไหมอ่ะ
เลย
ย่าปลาลอย
อ๋อปลามันหงายท้องลูก
เนี่ย